คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เป็นเพียงแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์เนาะค่ะพี่น้องคะอยู่จังหวัดใดกันแน่เนาะค่ะก็ขอให้พี่น้องมีความสุขสนุกสนานในวันสงกรานต์เนาะค่ะพี่น้องคะคลิปนี้แอดก็มีแนวทางมาฝากพี่น้องหลายสำนักหลายอาจารย์เนาะค่ะ3ตัว @แพนแพน พารวยคนไทบ้านคนเมืองเหนือ อาจารย์พีบ้านไผ่เมืองพล อาจารย์คำนวณ @นางฟ้าและอีกหลายสำนักเนาะค่ะพี่น้องคะไปรับชมพร้อมกันเลยเนาะค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ใบแนวทางของ @นางฟ้าเนาะค่ะพี่น้อง คู่โต๊ดบนและล่างเนาะค่ะเด่นที่ 1 2 3 7 8 และ 0 เนาะค่ะก็วินเล่นได้เนาะค่ะพี่น้องคะชุดเจาะของเพิ่นก็17 18 19 27 28 29 37 38 และ 39 เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาก็หลุดเด้อค่ะสำหรับแนวทาง @นางฟ้าเนาะค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของอาจารย์พีบนและล่างเนาะค่ะพี่น้องคะมาเบิ่งเลขบนของเพิ่นเนาะค่ะ76 79 86 และ 89 เนาะค่ะ แถวด้านล่างของเพิ่นก็มี 72 79 81 และ 89 เนาะค่ะพี่น้องกะชื่นชอบกะจดแคปหน้าจอเก็บไว้พิจารณากันเนาะค่ะพี่น้องคะไปตามกันต่อที่ใบแนวทางของอาจารย์สมาร์ทเนาะค่ะพี่น้องคะชุด 2 ตัวแถวด้านบนและด้านล่างเนาะค่ะ72 71 82 และ 81 เนาะค่ะก็ตามเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องคะมักตัวใดก็ตามเพิ่นได้เนาะค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของอาจารย์คำนวณเนาะค่ะ ฟันที่ 5 และ 1 เนาะค่ะพี่น้องคะชุดเจาะของเพิ่นเนาะค่ะ51 52 53 91 31 21 59 3ตัวของเพิ่นก็0 2 3 1 2 9 และ 6 3 9 เนาะค่ะแนวทางของอาจารย์คำนวณเนาะค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของลุงเสริมเนาะค่ะพี่น้องคะเลขเด่นบนเนาะค่ะวิ่งที่7 ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เจาะมาให้ที่173 และ 73 เนาะค่ะ มาซ้นกับแนวทางของอาจารย์เพชรไพลินเนาะค่ะพี่น้องคะอาจารย์เพชรไพลินเพิ่นก็ให้เด่นบนมาที่วิ่ง3 ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ เลขจอของเพิ่นก็173 และ 73 เนาะค่ะ ใบนี้ก็สิเป็นใบโค้งสุดท้ายของแอดกุ้งเนาะค่ะพี่น้องคะ เพิ่นก็ฟันมาให้641 561ล่าง29เม็ดเดียวเนาะค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆเนาะค่ะ แล้วก็ตัวกันของเพิ่น699เนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดกุ้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของแอดอีนางน้อยเนาะค่ะ วิ่งลูดที่6และ7เนาะค่ะ เจาะ61 65 68 71 75 78กันที่62 59 98และ91เนาะค่ะ ชุดวินของเพิ่นก็1 2 4 5 6 7และ8เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใบนี้ก็สิเป็นใบชุดงบน้อยของอาจารย์คมเนาะค่ะ3ตัวของเพิ่นก็972 752 957 2ตัวเด่นของเพิ่น72 79 52 75 95และ85เนาะค่ะ อาจารย์เพิ่นก็เน้นมาว่าอย่าลืมกลับหัวเป็น65และ76เนาะค่ะพี่น้องค่ะ บนและล่างเนาะค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางบ้านไผ่เมืองพลเนาะค่ะ16เดือน4 65พี่น้องค่ะ24 25 34 35 64 65 74และ75เนาะค่ะ ใบนี้ก็สิเป็นใบแนวทางของคู่โต๊ดบนเนาะค่ะ96และ97เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของแมวแมวแมวเนาะค่ะลูดวิ่งที่6เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ชุดจอของเพิ่น11 63และ64เนาะค่ะ ใบนี้ก็สิเป็นใบแนวทางของคนเมืองเหนือเนาะค่ะ ชุด3ตัวของเพิ่น3 7 2 9 7 2 3 8 7 7 8 5 2ตัวของเพิ่นก็6 5 7 5 7 6 8 5 8 6 8 7กันเบิ่นที่66และ77เนาะค่ะ สำหรับแนวทางของคนเมืองเหนือเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของคนไทยบ้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ16เดือน4 65 3 3 1 7 2 3 3 1 2 3 2 7 8 3 7 3เนาะค่ะ มี2ใบเด้อค่ะพี่น้องค่ะแอดก็นำมาฝากทั้งสองเลยเนาะค่ะมาเบิ่งอีกใบหนึ่งเนาะค่ะ นี่ก็เป็นอีกใบหนึ่งสำหรับแนวทางของคนไทยบ้านเนาะค่ะ639 739 39 36 69 35และ85เนาะค่ะพี่น้อง ไปตามกันต่อเนาะค่ะสำหรับชุด3ตัวของแอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะ เด่นที่9เด้อค่ะพี่น้องค่ะชุดจอของเพิ่น997และก็97กันที่ 84 และ 84 เนาะค่ะ 2 ตัวล่างเด่นที่ 7 เด้อค่ะพี่น้อง 71 72 กันที่ 92 เนาะค่ะ เป็นจั่งใดกันแน่ค่ะพี่น้องคะตรงใจกับท่านผู้ชมบ่เนาะค่ะ ถ้าชื่นชอบกะ เก็บไว้พิจารณาก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะไปหาลอตเตอรี่กันเนาะค่ะ กะขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะค่ะ ที่เพิ่นแบ่งปันข้อมูลเนาะค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟัง แอดก็ขอให้พี่น้องโชคดีเฮงๆมันๆเนาะค่ะต้อนรับปีใหม่ไทยของเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันใหม่กับแนวทางชุดต่อไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ